อ่ะมสองนะครับ เริ่มใหม่นะครับ วันนี้มาทำบ้านเด้ออ่ะตรงนี้เราคนย้ายเสร็จนะครับ ลากดินสอนะครับ หรือจะใช้ตลับเมตรก็ได้ใช้ สาม เอ็ม นะครับ เมื่อกี้มันวิ่งไปนะครับ มาฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นแกนสีเขียวนะครับ ก็เป็น สาม เอ็ม เหมือนกันนะครับ เรา enter มาฝั่งนี้นะครับ แกนสีแดงก็ สาม เอ็ม นะครับ เวลาเราทำเราทำทีละห้อง ถ้าเส้นนะครับ ดูแกน ถ้ามันวิ่งตามแกนสีเขียวนะครับ ขยับเลยนะครับ นี่ ถ้าเราจุดตรงเนี้ยสีเขียวเกิดขึ้น คุณเห็นค่อยๆขยับดูนะครับ นี่ ถ้าสีเขียวเนี่ย มันจะเป็นจุดตัดพอดี อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งห้องนะครับ หนึ่งห้องนะครับ ทีนี้เวลาเราทำบ้านเนี่ย บ้านตรงนี้ได้หนึ่งห้องก็คือโซนข้างหน้าครับ โซนข้างหลังครับ ถ้าสามคูณสามมีค่าเท่าหกเท่ากับหกคุณใช้หกเลยนะครับ หก เอ็ม แบบนี้นะครับ มาฝั่งนี้ก็ หก เอ็ม เหมือนกัน เพราะว่าเราใช้หน่วยคูณสองนะครับ อันนี้มันเสมอกันนะครับ บ้านนี่มันจะเป็นลักษณะนี้ คงอาจจะคุ้นๆนะครับ ทีนี้ลักษณะของตัวบ้านครับ ดูนะครับอ่าครูจะดันตรงนี้ขึ้นนะครับ ยกอันนี้ขึ้น อันนี้คือพื้นบ้านนะครับ เอาจริงๆตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม เวลาวัดหน่วยวัดดีๆนะครับ หนึ่ง เอ็ม อันนี้คือพื้น ส่วนโซนนี้ก็ดันขึ้นมานะครับ หนึ่ง เอ็ม สังเกตบ้านดีๆนะครับ เสร็จแล้วเราจะค่อยทำบันไดลงมานะครับ อีกกรณีหนึ่ง ทีนี้ เราจะขึ้นโครงบ้านครับ โครงบ้านเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ดูนะ ตัวบ้านจริงๆบ้านของคนเรานี่จะสูงอยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตร ตัวที่เป็นผนังแบบนี้นะครับ กำแพงกับพื้น อ่า เวลาดันขึ้น ตรงนี้ให้กด control นะครับ เป็นเครื่องหมายบวก อ่า เสร็จแล้วคุณกดนะครับ คุณใช้ค่า สาม เอ็ม เลยนะครับ ใช้เลขสามนี่แหละ คุณจะได้จำได้ สาม เอ็ม แบบนี้ครับ มันจะแบ่งสเกลแบบนี้ ทีนี้ตัวบ้านครับ ทีนี้การทำหลังคาดูนะครับ อ่า ตรงนี้เราก็กด control เหมือนเดิมนะครับ แบบง่ายๆนะครับ control ดันในนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม นะครับ เนี่ย ทีนี้ตัวบ้านจริงๆ ถ้าเป็นบ้านปูนมันก็จะฉาบแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะมีหลังคาออกมาด้านข้าง เพื่อที่จะกันฝนสาดนะครับ เวลาการฝนสาดจริงๆ เขาก็จะทำอยู่ เจ็ดสิบถึงหนึ่ง เมตร ดันอันนี้ออกมานะครับ ก็ให้คุณจำได้ก็แค่ หนึ่ง เอ็ม นะครับ แบบนี้ อ่า หนึ่ง เอ็ม ส่วนนี้อีกครับ ฝั่งนี้ก็ หนึ่ง เอ็ม อ่ะเดี๋ยวคอยเช็คก่อนนะครับว่าได้อัดวิดีโอไหมอ่ะได้อัดอยู่อ่ะด้านหลังนะครับด้านหลังก็ หนึ่ง เอ็ม นะครับอันนี้ดันออกมาให้เท่ากันเลยนะครับคุณจะดันฝั่งไหนก็ได้นะครับ นะครับฝั่งนี้ก็ได้ถ้ามันเสมอกันก็ดูดีๆนะครับ นี่ บางคนอาจจะเป็นแผ่นใหญ่ก็ได้ นะครับ นี่ พอมันเสมอกันเสร็จอันนี้คือโซนที่เป็นตัว ตัวจั่วมัน นะครับวิธีการทำตัวจั่วเนี่ยมันทำไม่ยากนะครับคุณขีดเส้นเลยก็ได้ แบบนี้นะครับขีดตัดแบบนี้เลย นะครับ แบบนี้ นะครับหรือ หรือหรือ คุณทำคุณทำโซนนี้ออกมาก่อนโซนที่ข้างหน้า โซนข้างหน้าหน้าบ้านนะครับตรงนี้มันยาวออกมา สาม เอ็ม คุณขีดอันนี้ออกมาก่อนก็ได้นะครับ สาม เอ็ม นะครับกรณีหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้เราทำจั่วก่อนเพื่อให้คุณเห็น ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดจุดจุดนี้ แล้วคุณดันครับ เนี่ย คุณดันไปนะครับ โซนนี้ก็ ค่อยๆดันไปนะครับ อ่ะ นี่นะครับ โซนนี้ หรือคุณจะลบทิ้งออกก็ได้คุณดันตัวตัวจั่วที่คุณทำเสร็จก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่า นี่ลบ ถ้าคุณถ้ามันเห็นจั่วแล้วคุณลบออกก็ได้นะครับ อันนี้คือหลังคาจริงๆนะครับ บ้านบางคนอาจจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวาที่มันเป็นตรงกลางอันนี้คือตรงกลางบ้านนะครับคุณดันตรงนี้ออกมาหนึ่ง หนึ่ง เอ็ม ก็ได้ เขียนเอานะครับ เวลาทำบ้านจริงเขาใช้ค่ามาตรฐานนะครับจะไม่ มันจะไม่มีหลักการเดานะครับกะเอา อ่ะ ทีนี้ครับ โซนข้างหน้าครับ คุณก็ดันจั่วออกมา มันเท่าไหร่ครับ สามไหม สามนะครับแต่เขาจะดันจั่วออกมาอีกมันจะกลายเป็นสี่นะครับ เพราะว่ามันจะมีจั่วด้านหน้าอีกเป็น สี่ เอ็ม แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันตรงนี้ออกมาให้เสมอกันเห็นไหมครับมันจะขึ้นภาษาอังกฤษทีนี้ เราจะรู้ค่ากึ่งกลางของตัวบ้านนะครับคุณดันตรงนี้ออกมาอีก หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม นะครับ กด คอนโทรล นะครับ หนึ่ง เอ็ม แบบนี้ครับ แล้วหลังคาบ้านคุณ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คุณสามารถที่จะตัดได้เลยนะครับ คุณจะเอากึ่งกลาง หนึ่ง เอ็ม อันนี้ หนึ่ง เอ็ม สาม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม รวมเป็นกี่ เอ็ม ครับเนี่ย ห้า เอ็ม ครึ่งหนึ่งของ ห้า เอ็ม มีค่าเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า คุณเขียน สอง จุด ห้า เอ็ม แบบนี้นะครับ คุณจะได้ค่ากึ่งกลางขึ้นมา คุณขีดขึ้นไปดูนะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วคุณขีดครับ ตัดมาตรงนี้ อันนี้คือจั่วหน้าบ้านคุณ แล้วคุณก็ดันเข้าไปครับ อ่ะ ทีนี้คุณก็จะได้จั่วหน้าบ้าน ความจริงของบ้าน มันจะมีเสาตรงนี้ขึ้นนะครับ ไม่มีตรงไหนที่ไม่มีเสา ถ้ามันทะลุแบบนี้คุณเห็นไหมครับ ใช้ดินสอนะครับ ตัดจากแกนหนึ่งมาอีกแกนหนึ่งให้ปิด แล้วคุณค่อยทำการกดที่เส้น แล้วทำการ hiding มันออก เส้นไหนที่เราไม่เอานะครับ นี่กดออกนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ delete นะครับ เราต้องการเอาเส้นออกนะครับ ทีนี้ตัวตัวที่เรียกว่าตัวเสาข้างหน้าบ้าน ดูนะครับ เสาหน้าบ้านคุณจะเขียนเสาจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ เสาบ้านเนี่ย คุณเขียนไปอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อความเป็นมาตรฐานคุณใช้ตลับเมตร ตลับเมตรแบบนี้นะครับ คุณเขียนคุณขีดจากนี่เข้ามา คุณเขียนคำว่า ยี่สิบ ซีเอ็ม คุณจะเห็นเส้นนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ วัดมาฝั่งนี้นะครับ นี่กับอีก ยี่สิบ ซีเอ็ม คุณก็จะได้เหลี่ยมเสานะครับ คุณก็วาดเหลี่ยมเสา แบบนี้ครับ นี่คุณก็จะได้เสาขึ้นมาอีกหนึ่งเสา มุมนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ใช้ตลับเมตรวัด นี่มาอีก ยี่สิบ ซีเอ็ม แบบนี้นะครับปึ๊บ พอคุณได้เสร็จ คุณก็วาดนะครับ เวลาทำบ้านดูขนาดให้มันถูกต้องนะครับ แล้วคุณก็ดันตรงนี้ขึ้นไปนะครับ บ้านของคุณก็จะมาแบบนี้มาตราส่วนของตรงนี้นะครับ บันไดไม่มีใครหนึ่งเมตรเก้าเดียวนะครับ เอาความเป็นจริงคุยกันได้อ่าคุณจะใช้ สามสิบ เซนก็ได้นะครับ วัดแบบนี้ก็ได้ครับ สามสิบสาม อ่ะ คุณใช้ สามสิบสาม แล้วกัน คุณใช้ตลับเมตรนะครับ วัดอย่างนี้ลงมานะครับ สามสิบสาม ซีเอ็ม ที่จริงมันก็มีจุดได้แหละ แล้วก็วัดจากนี้มาอีก สามสิบสาม ซีเอ็ม รู้ไหมครับคืออะไร ใช่ครับขั้นบันไดครึ่งหนึ่งของสามเมตรนะครับของขั้นตัวขั้นบันไดคุณจะเอายาวก็ได้หรือคุณจะไม่เอายาวก็ได้นะครับครึ่งหนึ่งของสามเมตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า C หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับใส่หน่วยย่อก็ได้ แบบนี้นะครับอ่ะจุดตัดครับ นี่คุณก็จะได้แบบนี้แล้วคุณทำแบบนี้นะครับขีดปะเลยหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น อันแรก ยาวมาอย่างนี้นะครับ กูใช้ หนึ่ง เอ็ม อันที่สอง สามคูณ สามสิบสามคูณสามสิบสามมีค่าเท่ากับหกสิบหก ซี เอ็ม นะครับก็คือหน่วย หน่วยที่เราวัดคุณก็จะได้ขั้นบันไดแบบนี้ขึ้นมานะครับ คุณก็จะได้ลักษณะของตัวบ้านทรงนี้มานะครับทีนี้บ้านจริงๆของคนเรามันมีประตูไหมครับ อ่าไม่ใช่ผีหลอกนะเดินทะลุไปอ่าประตูบ้านใครเตี้ย ใครเตี้ยบ้านบ้านจริงประตูบ้านจริงๆเนี่ยประตูวงกบเขาเรียกว่าวงกบนะครับอันนี้เนี่ยสูงอยู่ที่สองเมตรระหว่างสองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบ ประตูที่คุณเดินเข้ามาห้องคอมเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่สองเมตรหรือสองเมตรห้าสิบนะครับอ่าดูอ่าคุณจะใช้ตลับเมตรวัดก็ได้ระหว่างสองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบคุณวัดจากพื้นนี้ขึ้นไปเลยนะครับ คุณใช้สองเมตรห้าสิบ อ่าสอง สองจุดห้า ซี เอ็ม นะครับปึ๊บ ดันขึ้นนะครับจากพื้นนี้ขึ้นไปนะครับ สองจุดห้า เอ็ม นะครับคุณเห็นแล้วคุณขยับดูคุณเห็นไหมครับ มันอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ประตูความกว้างของประตูเนี่ยอยู่ระหว่าง อ่าแปดสิบถึงเมตรหนึ่งความกว้างนะครับ คุณอาจจะขีดเลยก็ได้ ตรงนี้ประตูบ้านคุณจะเอาอยู่กึ่งกลางบ้านหรือคุณจะเอาขอบบ้านก็แล้วแต่คุณนะครับอ่าประตูบ้าน คุณใช้ หนึ่ง เอ็ม ขีดลงเลยครับ นี่ประตูบ้าน มันทะลุยังถึงเอาถึงพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือประตูบ้าน อ่า ทีนี้เวลาคุณทาสีก็ให้ระวังเรื่องเดียวนะครับใครที่ซูมเยอะมันจะมีปัญหาแบบนี้นะครับค่อยๆดูพิจารณาเอา ประตูบ้านใครอยากดันเข้าไปหรือจะดันออกมาเพื่อเห็นเป็นลวดลายประตูบ้านนิดนึงก็ได้นะครับจะดันเข้าไปเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้ นะครับเพื่อให้มันเป็นลักษณะนูนๆนะครับ อ่าส่วนของตัวหน้าต่าง นะครับ หน้าต่างเนี่ยมันทำไม่ยากหรอกสำหรับพวกคุณ คุณอยากรู้จุดกึ่งกลางของตัวหน้าต่างอันนี้ครูสอนวิธีลัดนะครับเพราะมันเป็นค่ามาตรฐาน ขีดตัดอย่างนี้เลยนะครับ คุณเห็นเส้นนะครับ อ่ะคุณดูนะครับ นี่ คุณเห็นไหมครับ คุณก็เติมสีใสลงไปนะครับ ถ้าคุณอยากได้หน้าต่างสองบาน คุณก็วัดตรงนี้มา สาม เอ็ม วัดมา สาม เอ็ม นะครับ นี่ สาม เอ็ม คุณขีดตัดเลยนะครับ ถ้าคุณอยากได้ค่ากึ่งกลางของหน้าต่างสองบานฝั่งนี้นะครับ ใช้เส้นนี้นะครับ นี่ครับ เห็นปะ ก๊อปปี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่า ลงสีได้ไหมครับ อ่า เอา เอาสุดหล่อนี้ไปยืนบนบ้านก่อนครับ สุดหล่อ ให้เขายืนบนบ้านนะครับ ไม่ใช่จมอยู่ในบ้าน อ่า คุณก็ลงสีนะครับ เขียนชื่อบ้านด้วยนะ เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ คุณจะเขียนไว้มุมไหนชื่อคุณ ชื่อคุณนะครับ อ่ะ ก็มีเท่านี้ครับ ตัวบ้าน ขอเป็นมาตรฐานนะครับ